ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังจะได้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์นี่เขาตามหลังเรานะ เราได้นายกหญิงในประวัติศาสตร์เนี่ยจำได้ใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นเราหวังว่านี่จะเป็นนารีขี่ม้าขาวเลยนะนายกหญิงคนแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็มีนายกหญิงคนที่สองนะคะมาจากครอบครัวเดียวกันตระกูลเดียวกัน แต่เราไม่พูดถึงนะอันนั้นเป็นไม่ใช่ข่าวของเราวันนี้ <laughs> ข่าวของเราในวันนี้เนี่ยคือว่าที่นายกหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเธอชื่อว่าซานาเอะ ทาคาอิจิค่ะทำความรู้จักกับเธอกันหน่อยนะคะเพราะว่านักการเมืองหญิงคนนี้เป็นนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยม แล้วก็มี มาร์กาเร็ต เทเชอร์อดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรเป็นไอดอลเป็นบุคคลต้นแบบที่เธอเคารพนับถือและเธอก็ตั้งปณิธานเอาไว้ ตั้งแต่ตอนที่จะเข้าสู่แวดวงการเมืองว่าเธอฝันจะเป็นหญิงเหล็กแห่งญี่ปุ่นนะคะ เธอมีความพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรค LDP หลังจากพยายามลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP หรือว่าพรรคเสรีประชาธิปไตย มาแล้ว2ครั้งไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะนี่เป็นการลง สมัครหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง ซานาเอะ ทาคาอิจินักการเมืองหญิงวัย 64 ปีก็ได้ บรรลุเป้าหมายอย่างที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ เธอได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรค LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นค่ะในโอกาสครบรอบ 70 ปีของการก่อตั้งพรรคทำให้ทาคาอิจิมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นด้วย ก่อนหน้านี้เธอมีประสบการณ์ในการทำงานมาอย่างมากมายและโชกโชนค่ะเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของญี่ปุ่นเคยทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ด้วยครั้งหนึ่งอันนี้เฟี้ยวมากเลยนะคะเธอเคยเป็นมือกลองในวงดนตรีเฮฟวี่เมทัลมาก่อนที่จะเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยค่ะปัจจุบันนั้นเธอต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายหลายอย่างในการนำพาพรรค LDP ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเรียกว่าเป็นช่วงขาลงนะคะต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นของคนญี่ปุ่นให้กลับคืนมาแล้วก็ต้องรับมือกับกระแสความท้าทายอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะทั้งเรื่องของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของอัตราการเกิดที่ต่ำลงในญี่ปุ่นด้วย ซานาเอะ ทาคาอิจินั้นเกิดที่เมืองนาราประเทศญี่ปุ่นนะคะ บิดาประกอบอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศขณะที่มารดาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยในช่วงวัยรุ่นเธอเคยเป็นมือกลองในวงเฮฟวี่เมทัลค่ะแล้วก็เขาว่ากันว่าเธอจะต้องพกไม้กลองจำนวนมากติดตัวเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเธอเนี่ยตีกลองอย่างดุเดือดมาก ตีทีไม้หักตีทีไม้หักเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม้หักปุ๊บก็เลยต้องพกไม้กลองมาหลายคู่เพื่อที่ว่าจะได้มีไม้กลองเอาไว้ใช้เนี่ยนะคะโดยนอกจากดนตรีแล้วเธอก็ยังสนใจเรื่องกิจกรรมกีฬาดำน้ำแล้วก็ชื่นชอบรถยนต์เป็นพิเศษด้วยทีนี้เธอเข้าสู่แวดวงการเมืองเมื่อไหร่อย่างไรบ้างแรงบันดาลใจในการเข้าสู่สนามการเมืองของเธอเริ่มต้นในช่วงปี 1980 ในช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นมีความรุนแรงมากขึ้น เธอมีความตั้งใจที่จะเข้าใจมุมมองของคนอเมริกันที่มีต่อญี่ปุ่นค่ะก็เลยตัดสินใจเดินทางไปอเมริกาเลยนะคะไปเข้าไปทำงานในสำนักงานของแพทริเซีย ชโรเดอร์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าชโรเดอร์นั้นวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของญี่ปุ่นอย่างตรงไปตรงมาเธอก็ต้องการที่จะรู้ว่าคนอเมริกันมองญี่ปุ่นอย่างไรในระหว่างที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะคะเธอก็สังเกตว่าคนอเมริกันจำนวนมากนั้นกำลังมักจะสับสนระหว่างภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลีรวมถึงอาหารของแต่ละประเทศด้วยคือประมาณว่า มองรวมๆกันว่านี่คือวัฒนธรรมเดียวกันคือประเทศเดียวกันเธอก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะปกป้องตนเองได้ชะตากรรมของประเทศก็จะตกอยู่ภายใต้ความเห็นแบบผิวเผินของอเมริกาอยู่เสมอคือเรียกเอาง่ายๆก็คือไม่ได้มีตัวตนอยู่ในสายตาของอเมริกาค่ะหลังจากนั้นนะคะเธอเรียนลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกในปี 1992 ในฐานะผู้สมัครอิสระแต่ก็พ่ายแพ้ค่ะไม่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้แต่เธอก็ไม่ย่อท้อนะคะในปีถัดมาเธอก็ในการเลือกตั้งในปีถัดมาเธอก็ชนะการเลือกตั้งแล้วก็ได้เข้าร่วมพรรค LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นนับตั้งแต่นั้นมาเธอก็ได้รับเลือกเป็นสสอย่างต่อเนื่อง 10 สมัยเลยค่ะแพ้การเลือกตั้งเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็สร้างชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมที่มักจะแสดงจุดยืนที่มีความชัดเจนเธอเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหลายตำแหน่งด้วยกันนะคะรวมถึงรัฐมนตรีด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมตลอดจนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและการสื่อสารนะคะโดยในปี 2021 เธอก็เลยตัดสินใจลงสมัครตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP เป็นครั้งแรกซึ่งก็พ่ายแพ้ให้กับฟูมิโอะคิชิดะซึ่งต่อมาคิชิดะก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกนะคะถัดมาเธอก็ลงสมัครอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคในปี 2024 ก็แพ้เช่นเดียวกันค่ะมาในปี 2025 เธอก็ประสบความสำเร็จนะคะด้วยความไม่ท้อถอยต่อความพ่ายแพ้ ทาคาอิจิคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค LDP ได้สำเร็จจากความพยายามทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันค่ะ และนี่เป็นการเปิดทางให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่นทันทีที่รัฐสภามีมติรับรองตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ โดยทาคาอิจินั้นเป็นนักการเมืองหญิงสายอนุรักษ์นิยมที่มีจุดยืนที่ชัดเจนค่ะ เธอ มีจุดยืนในการคัดค้านกฎหมายที่อนุญาตให้ผู้หญิงแต่งงานแล้ว สามารถใช้นามสกุลเดิมต่อไปได้นะคะ โดยเธอให้เหตุผลว่ากฎหมายนี้เนี่ยเป็นการบั่นทอนขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของญี่ปุ่น และเธอก็ยังไม่เห็นด้วยกับการสมรสระหว่างคนเพศเดียวกันด้วยนะคะ ก็ ในมุมของเศรษฐกิจนั้น เธอในฐานะลูกศิษย์ทางการเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะก็ให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจแบบอาเบโนมิกส์ค่ะ ซึ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายภาครัฐในระดับสูง และกู้ยืมต้นทุนต่ำนะคะ แล้วก็เป็นที่คาดว่ารัฐสภาจะรับรองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเธอในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้แสดงความยินดีกับเธอทันทีค่ะ โดยได้โพสต์บน Truth Social นะคะ กล่าวว่าญี่ปุ่นเพิ่งเลือกนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูง เปี่ยมด้วยสติปัญญาและความแข็งแกร่ง นี่เป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับชาวญี่ปุ่นผู้น่าชื่นชม ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ในขณะที่X ของทาคาอิจินะคะ เธอก็โพสต์ว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับข้อความของทรัมป์ค่ะ และเสริมด้วยว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อทำให้พันธมิตรของเราแข็งแกร่งและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น และเพื่อผลักดันอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง โดย เสียงสะท้อนจากสังคมดีทีเดียวค่ะ หลังจากที่เธอได้รับการคัดเลือกเนี่ยนะคะด้วยความที่เธอมีประสบการณ์ทางด้านของการเงินการคลัง หลังจากได้รับการคัดเลือกขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค LDP แล้วก็จะทำให้เธอก้าวขึ้นเป็นนายกหญิงคนแรก ปรากฏว่าสัปดาห์นี้ ราคาหุ้นของญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นนะคะ ขณะที่ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงจากการคาดการณ์ของตลาดว่าทาคาอิจิจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และกดดันให้ธนาคารกลางชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ